สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับกับผม Winya พาเที่ยวคนเก่าคนเดิมนะครับ แต่ว่า ภาพที่เห็นตอนนี้สิบ่เดิมนะครับเด้อสิไม่เดิมนะ เพราะสิตั้ง อ่า ถ่ายแบบแบบตั้งนะครับนะ สิให้เปรียบเทียบเบิ่งว่า ระหว่างอ่า โอ้นี่นี่มองมองมองคลิปที่แล้วนะพี่น้องนี่นะ ครับครับผม Winya พาเที่ยวก็เลย สิมาถ่ายคลิปแบบ แบบแนวตั้งแบบนี้ลองเบิ่งนะครับนะ อยากให้พี่ไอ เอฟ ซี คอมเมนต์เข้ามาให้นั่งให้ฟังนำในเด้อว่า ระหว่างถ่ายตั้งแบบนี้กับถ่ายนอนน่ะ อันใดมันเป็นตะเบิงก็กันนะครับเนาะ นะครับพี่น้องว่ามันมันอันใดมันเป็นตะเบิงเป็นตา น่าติดตามน่าชิดชมนะครับเนาะ คลิปนี้ก็บ่ต้อง ไอ้ เว้าหยังหลายเพราะว่า มันเป็นการถ่ายที่เดิมๆนะครับถนนริมเลียบเขื่อนอุบลรัตน์เลียบภูเขาอะนะครับเนาะ นะครับเลียบภูเขาเลียบเขื่อนอุบลรัตน์นี่แหละเนี่ยภูเขาอยู่ทางซ้ายมือออกจากอำเภออุบลรัตน์มาเป็นมามันมีภูเขายาวไปเลยเนี่ย นะครับเลียบภูเขาไปเลยนะครับเนาะ นะครับถ่ายพี่น้องมึงดูอยู่นะครับ แต่มื้อนี้ก็เลยมาถ่ายแบบแนวตั้งให้พี่น้องเบิ่ง นะครับ แบบแนวตั้งให้พี่น้องเบิ่งไป ก็เลยเปรียบเทียบให้พี่น้องเบิ่งจักหน่อยว่ามันข้อแตกต่างกับมันดีดีบ่นะครับ ไอ้ เอฟ ซี Winya พาเที่ยวกะขอคอมเมนต์เข้ามาให้เบิ่งหน่อยเด้อครับเนาะ มื้อนี้ ฟ้าบ่เปิดนะครับเนาะ รู้สึกว่าฟ้าบ่เปิดมืดอึมตึม จังใดบุพี่น้อง เป็นขี้ฟ้าสลัวแหม ฝนสิตกเขาจะว่าพายุมันเข้าเนาะครับพายุมันเข้า ก็เลย ภาพก็สิบ่งามเนาะ บัดนี้ก็สิเห็นงัวเห็นหยังอยู่ข้างทางเห็นบ่พี่น้อง คันมาเด้ออย่าขี่รถเร็วหลายเพราะว่า พี่น้องประชาชน อ่า ที่เลี้ยงงัว นะครับทั้งบ่ว่าจะเป็นบ้านภูคำเบ้าบ้านโนนสวรรค์เก้าคาบ้าน อ่าแกงศิลา ต่างๆนะครับเนาะเขาเจ้าน้ำท่วมเนาะน้ำท่วมหน้าเขาเจ้า เขาเจ้าก็เลย บ่มีหม่องเลี้ยงงัวเว้าซื่อดอก นะครับ เขาเจ้าก็เลยเอามาเลี้ยงนำถนนแน่นำภูเขาแน่ปล่อยขึ้นภูเขาแน่เนาะ นะครับก็บัดที่นี่งัวมันก็สิออกมานำข้ามถนนนำ นะครับหากินหญ้านำถนนนำแต่เขาเจ้าก็เอานี่มาล้อมอยู่เด้พี่น้องเห็นบ่ ไอ้เป็นอิหยังอ่ะเขาเอิ้นว่าลวด ลวดผูกเชือก เขาจะเอายางไฟไว้เดินไฟไว้มันก็สิตื่นสินะครับมันสิย้านนะจริงๆว่าบ่บ่ได้เดินไว้ดอก นะครับ ก็เขาเจ้าก็เฮ็ดหลอกหลอกมันเขาเจ้าว่าเนาะ นะครับเอาจังใดก็ ให้ระมัดระวังนำเนาะฝากฮอดพี่น้องนำว่าใช้รถใช้ถนน เลียบภูเขาเลียบแม่น้ำเขื่อนนี่ คันพี่น้องได้มาอย่าขับรถเร็วหลายเด้อครับเพราะงัวงัวงัวควายเนาะ เขาเจ้ามาลามเนี่ยมีขี้งัวขี้ควายนำถนนเห็นบ่ <laughs> เห็นใจกันนะครับพี่น้องเนาะเขาเจ้าก็บ่มีหม่องเลี้ยง บ่มีหม่องเลี้ยงนะ ก็โอเคบ่ว่ากันล่ะเขาเจ้าบ่มีหม่องเลี้ยงเนี่ยเห็นบ่พี่น้องแนมไปเห็นน้ำบ่ น้ำเขื่อนอุบลรัตน์นี่นี่ขาวจากภาคอยู่เห็นปะ นะอยู่ขวามือนี่พอออกพอ Winya พาเที่ยวออกจากเขื่อนอุบลรัตน์มามุ่งหน้าไปทาง อ่า อุทยานน้ำพองเนาะนะครับ เห็นบ่น้ำ แต่ว่าน้ำเขื่อนอุบลรัตน์นั่นบ่บ่มีการขยับขึ้นนะครับมีแต่สิลดลงบ้างเล็กน้อยเนาะ ว่าฝนบ่ทันตก แต่ว่าบรรยากาศที่เห็นอยู่นี่เนี่ย แนมไปในมืดตึ๊บเห็นบ่พี่น้องป่ะ เขียวลื่นลืออยู่ทั้งเหนือเขื่อน ทั้งชัยภูมิทั้ง อ่าเพชรบูรณ์ทั้งน้ำหนาวทั้งเมืองเลยเนี่ย มันเป็นขี้ฝ้ามืดๆ คันฝนตกเหนือเขื่อนนี่น้ำเขื่อนเพิ่มเนี่ยครับ นะพี่น้องนะขอบอกไว้ก่อนว่าถ้าเกิดว่าฝนตกเหนือเขื่อนนี่ อ่าน้ำเขื่อนเฮาสิเพิ่มขึ้นนะ เพราะว่าฝนมันตกเหนือเขื่อนมันบ่คันตกใต้เขื่อนบ่เป็นหยัง น้ำเขื่อนสิเพิ่มขึ้นเนี่ยเห็นบ่ขาวจากภาคเลยเห็นบ่ เนี่ย นะครับ ก็ ให้ ระมัดระวังนะครับนะเนี่ยเบิ่งดูงัวควายเขาเจ้ามาล้อมมาลามไว้ปล่อยไว้เทิงภูเทิงผาสิเนาะ นะครับภูเขากับบรรยากาศนี่แหละครับ เป็นเป็นถนนที่สวยงามที่สุดเลยในใน ในในในอำเภออุบลรัตน์นะครับนะ เพราะถนนเลียบภูเขาพี่น้องก็ลองคิดเบิ่งดูนั่นว่า นี่เห็นบ่พี่น้องนี่สังเกตบ่นี่ งัวเขาเจ้านี่มาปล่อยจังซี่เห็นบ่นี่เนี่ย เห็นบ่เป็นฝูงบักใหญ่งัวเห็นบ่ นะครับเนี่ย มันก็บ่มีแนวกินเนาะพี่น้องมันก็บุกป่าบุกดงไปเขาเจ้าจักสิไปเลี้ยงไสเพราะว่า น้ำมันท่วมอ่าหม่องเลี้ยงเบิดแม่นบ่หม่องเลี้ยงงัวควายเจ้าเบิดแล้วเนาะ นะครับก็ ก็เข้าใจกันนะครับพี่น้องเนาะ ผู้เพิ่นเดือดร้อนเพิ่นก็หาวิธีกันได้ละ นะครับ โอ้ยภูเขามันงามแท้ ตาฟ้าสิเปิดบ่งามปานใดเด้อพี่น้องเด้อภาพมันสิบ่งามแต่เบิ่งตาเปล่านี่บ่ย นะครับ อ่า ถ้าผู้ใด เอฟ ซี Winya นะครับถ้าติดตามคอมเมนต์เข้ามาให้ รับทราบนำเด้อนะครับระหว่าง กล้องถ่ายแบบตรงแบบตั้งสิเนาะแบบถ่ายแบบตั้งสิ กับแบบนอนที่เคยถ่ายลง YouTube มาตลอดเนาะ เป็นถ่ายแบบนอนมาตลอดนะครับ ตัวเที่ยวนี้มาถ่ายแบบตั้งลองเบิ่ง นะครับวิวถนน เลียบภูเขาเลียบแม่น้ำเลยนะครับนะเลาะภูเขาเลียบแม่น้ำนั่นนะนะครับ เห็นภูเขาสวยๆด้านนี้ก็เป็นภูเขาสวยๆนะครับนะเนี่ยเห็นไหม นะครับ ภูเขาสวยๆงามๆก็เป็นภูเขา เขาเรียกว่าหินช้างสีนะครับภูเขาลูกนี้เนาะ อยู่ด้านบนเป็นหินช้างสีนะครับเนาะ นะครับเนี่ยบรรยากาศ เห็นไหมครับเนี่ยภูเขาเด้ สวยงามนะครับ นี่เดือนตุลานะครับ ตุลา นะครับ ตอนนี้ก็วันที่ยี่สิบแปดตุลาแล้วเนาะถ่ายคลิปเนาะนะครับ ก็เป็นสภาพอย่างที่เห็นนะครับ ตุลา มันก็สิ เข้าหนาวได้บ้านตุลาสิ้นเดือนตุลานี่ก็พฤศจิกานะครับนะ แต่ว่าฝนเนี่ยที่เบิดง่ายบ่เนาะพี่น้อง เกี่ยวข้าวพฤศจิกานี่ <laughs> โอ้ยฝนน้ำจะได้เนาะพี่น้องเนาะ นะครับ เอาค่อยๆติดตามมั้งพี่น้องนะมึงดูภูเขาเห็นปะ ภูเขาเวียบเลยเห็นปะ เนี่ยเบิ่งเบิ่งข้างๆนะครับภูเขาข้างๆโอ้ยมันบ่งามนะพี่น้องเนาะของพันรถมันแล่นเนาะมันก็เลยเป็นตัด เอาเบิ่งด้านนี้ก็ได้ตอนมันสิบ่ชัดนะพี่น้อง เพราะฝ้ามันบ่เปิดเป็นมืดๆเห็นบ่พี่น้องขี้ฝ้าไหลยุ่ยๆเห็นบ่ คือฝนมาฟ้าไหม้ฝนไหม้คือพายุนี่แหละ นะเขาเขาเจ้าเห็นว่าพายุเข้าอยู่เนาะนะ นะครับ พูดนะน้ำขึ้นแล้วแนมไปขาวอากลาก นะครับ ผมดูภูเขาสวยๆงามๆที่เขามองเห็นนี่คือ หินช้างสีนะครับตรงหอคอย หอชมวิวเนี่ย หอชมวิวนะครับหอชมวิว นะครับ หอชมวิวได้อยู่ทึ่ง พูดละแนมเห็นอยู่สูงจุโกนะครับนะ นะครับหอชมวิวหินช้างสีหันสิขึ้นหินช้างสีก็ไปขึ้นพูดละ แถวอ่า คำย่าแดงเนาะ อำเภอหนองเรือพูดละนะครับ คำย่าแดงคำย่าแดงเนาะ นะครับ บรรยากาศโอ้ยภาพบ่งามเลยครับเด้อมืดอึมตึมเนาะ มืดพระภาพไม่สวยงาม มืดอึมตึมมืดอื้อคือเลยเนาะ นะครับก็อดใจบ่ได้สิมาเก็บภาพพี่น้องเบิ่งแล้วก็ ก็เลยสิถ่ายแบบ แบบ ตั้งแบบตั้งได้นี่ครับนะภาพมันสิสวยงามบ่ แล้วเป็นภาพออกมาพี่น้องว่าคอมเมนต์เข้ามาให้ Winya ทราบไปเด้อครับเด้อ ภาพออกมามันสวยไหม มันถ่ายแบบแบบตั้งกับแบบนอนแบบไหนมันสวยกว่ากันเนาะ นะผมว่าตั้งก็สิสวยงามเลยเนาะครับ นะเอาลองตั้งเบิ่งอีกหน่อยก็ได้ <laughs> เนี่ยตั้งนี่เห็นปะ ผมว่ามันก็สิสวยงามเลยตั้งเห็นปะเนาะมันได้ชมมันได้เบิ่งกว้างขวางไหมครับ แม่นบ่นี่ นะสวยงามนะ อืมเนี่ยนี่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 แนวนอนนะครับแนวนอนได้นี่ นี่ภาพแนวนอนได้นี่ มาเอานี่แนวตั้งเบิ่งดูเอา ถ้ามันภาพอ่าเคลื่อนไหวแห้งก็ขออภัยด้วยครับเด้อ Winya พาเที่ยวจับโทรศัพท์ถ่ายเอานะครับ ก็ขี่บ่ได้ขี่รถเร็วนะครับ เอฟ ซี บ่สิว่าเอ้า ขับจับโทรศัพท์ถ่ายขับรถจังใดสิว่า เอามือนึงจับแล้วก็มือก็ ก็ขออภัยนะครับนี่นี่ นี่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 ไล่ไล่นอนเบิ่งเด้อ เอาไล่นอนได้นี่นะครับเอาไล่นอนให้พี่น้องเบิ่งนี่ นะครับ ไล่นอน เนาะ พี่น้องว่ามันมันแตกต่างกันบ่นะครับนะ ระหว่างไล่นอนกับไล่ตั้งเนาะ ร้านอาหารแถวนี้หลายเด้พี่น้องนะ แถวบ้านภูเขาวงแถว บ้านอ่าแกงศิลาบ้าน อ่า โนนสวรรค์เก่าขาเนาะเป็นแหล่งท่องเที่ยวเลยพี่น้อง อ่า ตามตามตามเหนือเขื่อนนี่เขาเจ้าสิเฮ็ดหน้าหน้าฝนบ่ค่อยได้ผลนะครับเพราะว่าน้ำท่วมเนาะน้ำท่วมเขาเจ้า นะครับน้ำเขื่อนช่วง อ่าฝนดีๆท่วมเบิดนั่นแหละเขากำลังสิได้เกี่ยวก็ท่วมเบิดเนาะ นะครับแต่ส่วนมากเขาเจ้าก็สิเฮ็ดเป็นการประมงเนาะจับปูจับปลาขายได้คู่มือนะครับปลาเขื่อนก็หลายหลาย น้ำปลาเขื่อนก็แซ่บๆเด้พี่น้องเนาะนี่บรรยากาศภูเขาเห็นบ่บ้านเขาเจ้าปลูกเราภูเขาใส่โอ้บรรยากาศเนาะ หันหน้ามาทางแม่น้ำเขื่อนใช่ละเพีย นี่ครับ บ่ว่าจะเป็นร้านอาหารริมเขื่อนนะนี่นะร้านริมเขื่อนเนี่ยอาหารก็แซ่บนัว ร้านบ้านนอกคอกควายนี่เห็นไหมครับนะอาหารก็แซ่บนัว Winya พาเที่ยวก็มานั่งถ่ายคลิปอยู่บ่เศร้าดอกครับเนี่ยนะ นะครับเป็นร้านแทบว่าประจำก็ว่าได้นะครับนะ อ่าพี่น้อง คันคอมเมนต์เข้ามาให้ อ่านั่นนำเด้อนะครับว่า ระหว่างตั้ง กล้องถ่ายกับ อ่านอนถ่ายไหนไม่ดีกว่ากันเนี่ยเห็นบ่ น้ำเขื่อนนะครับนะ โอ้เสียงรถแห่เสียงนะตึมตึมนะ ก็จะมีบุญกฐินทั้งใดเนาะ นะครับรถแห่หลายหมอลำหลายก็มือนี่นะครับนะ นะครับนะเห็นปะเอาลองนอนเด้อพี่น้องลองนอนเบิ่งเอานี่ ภาพนอน นี่ไล่นอนเด้อนี่ นี่ไล่นอนเอาโทรศัพท์มา กริงกริงแล้วนะครับนะ นะครับอ่ะขออนุญาตนะครับนะเอาซ้ำนี้กันนะพี่น้องนะ ท่านใดก็คุยคอมเมนต์คุยกันนะครับนะคลิปหน้าเราเจอกันใหม่เด้อพี่น้อง คลิปนี้สวัสดีครับสวัสดีครับโทรศัพท์มาแล้ว